ก็สวัสดีเด็กๆหนูๆกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาขายรหัสรหัส FreeFire นะครับผมรหัสสินค้าที่ห้านะครับผมราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมก็มาดูที่ no name กันเลยนะครับ มาดูที่ no name นะครับผม no name ปัจจุบันนะครับผมจะมีเวล หกสิบห้า นะครับผมแล้วก็ไลท์สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แรงฮีโร่อีกไม่ต้องไต่เพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็นี่เลยคือ ตาโคตรเยอะเหลืองเตอะเลยเนี่ยเหลืองเตอะเต็มเต็มหน้าเฟซนะครับผม มาดูที่การแต่งตัวก่อนเลยครับผมแต่งตัว ไอ ดี ผู้ชายผมมีผมขาวนะครับผมผมขาวมีผมฟ้านะครับผมแล้วมีหัวครับมีหัวซามูไรนะครับผมทรงผมเท่ๆนะผมทรงผมเจนอนนะครับผมแล้วมีทรงผมสีฟ้านะครับทรงผมหัวเขียนสีฟ้าแล้วก็มี หมวกนะครับผมหมวกฮิปฮอปนะครับผมหมวกฮิปฮอปนี่เติมไปหลายพันบาทอยู่นะครับผมแล้วมีหัวครับ ประมาณนี้นะผมใส่ไฮไลท์นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับผมนี่ใส่ใส่อย่างนี้ก็เท่ได้นะครับเป็นผมขาวก็เท่นะครับนี่ครับผมมามาดูที่แว่นตาผมแว่นตามีหัวคาบุกินะครับผมหัวคาบุกิสุดเท่สุดเลยนะครับใส่ไฮไลท์ชอบใส่ แล้วเป็นมีหัวมีแว่นตาดำมีแว่นตาทองนะครับผมมีแว่นตาไอมีแว่นตาฮิปฮอปนะครับ เรามีผ้าปิดปากนะครับผมมีผ้าปิดปากนี่เดี๋ยวผมขาดไม่ได้ผมคอเซนต้านะครับผมใส่กับหัวขาวนะครับผมโคตรเท่เลย อันนี้ใส่ไฮไลท์ชอบใส่นะครับผมแล้วจะมีหมวกสุดแรงผม หมวกยิ้มนะผมสุดแรงแล้วมีหัวกระต่ายหัวหัวกระต่ายไม่มีขายแล้วนะครับผมประมาณเซิร์ฟเปิดแรกๆนะครับผมหัวกระต่ายมีก็มีหน้ากากท้องหน้ากากท้องแล้วก็หน้ากากขาวผมผ้าปิดปากโม่งสีแดงครับโม่งสีแดงแล้วมี ส่วนหน้าตาหน้าตามีสามรูปแบบครับผมมาดูที่เสื้อเสื้อจะมีถอดเสื้อแจ๊สปุนนี่สปุกนิดนะครับผม แล้วมีใส่อะไรผมชอบใส่นะผมเสื้อนี้ครับผมแล้วก็มีเสื้อชมพูนะผม นี่ครับผมเสื้อชมพูอินโดนีเซียครับผมใส่อะไรอินโดนีเซียใส่เล่นยิงหัวแตกสี่ห้าตัวแล้วมีอันนี้ก็เป็นชุดนอนนะผมชุดนอนมีเสื้อจีนอนนะผม มี อ่า <laughs> อันนี้มี มีเสื้อ มีเสื้อแจ็คเก็ตนะผมอันนี้ไม่ใช่ราคาหมื่นสองนะผมย้ำนะครับว่าราคาหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมอันนี้มีเสื้อทองมีเสื้ออ่ามีเสื้อนักบาสแล้วก็มีเสื้อเซนต้ามีเสื้อต่างๆแล้วมีนี่ครับผมกอดดำแขนดำนะครับนี่ผมขอ RUOK ชอบใส่นะครับเวลาทำคลิปนะครับผมแล้วมีเสื้อเสื้อสูทต่างๆนะครับผม แล้วก็มาดูที่เสื้อบอลเสื้อบอลมีสามรูปแบบครับผมเสื้อกีฬาสีส้มแล้วมีนี่ครับผมเสื้อแจ็คเก็ตซีซั่นห้าไม่มีขายนะครับผมเพราะว่าเล่นซีซั่นห้าเสื้อเปิดแรกๆมีนะครับผม อ่าแล้วประมาณนี้เสื้อคาราเต้เสื้อเสื้อธรรมดาต่างๆครับสีขาวสุดแล้วนะครับผม ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ใครได้ไปนะโคตรคุ้มนะครับผมนี่นี่ที่ขายไม่ได้เสื้อคลายร้อนนะครับผมเสื้อเกาะ ซ่อนเกาะนะครับผมเสื้อยากุซ่า มาดูที่กางเกงครับผมกางเกงฮิปฮอปกางเกงแดงนะครับผมกางเกงเรดไอไว้แล้วก็กางเกงสกินโทกางเกงบอยกางเกงพิงบอยกางเกงโกลเด้นนะครับผมกางเกงดัตลัดฮอต แล้วมีสกิน ไทเคมาจินะครับผมแล้วก็มีกางเกงจีนอตนะครับผมกางเกงชุดนอนนะ นี่กางเกงสายไฮไลท์ครับผมเต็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 มที่อ่ะ ใครที่ดูดูไม่ทันนะผม ก็ stop stop แล้วเข้าให้ดูทีละชิ้นก็ได้ผมกางเกงบอลมีสามรูปแบบนะผมกางเกงส้มสายไฮไลท์แล้วก็มีกางเกง RUOK ชอบใส่นะผมกางเกงแฟนเทอร์ มาดูที่รองเท้าผมรองเท้าจะมีรองเท้าสีม่วงสีชมพูรองเท้าสูงนะผมรองเท้าเป็นชุดเซ็ตนี่ชุดเซ็ตนี่ใส่หืมเท่ที่หาย อ่าเราก็จะมีรองเท้ารองเท้าธรรมดาผมไม่ใส่รองเท้านะผมอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าเจนอสสุดเท่นะผมสีดำ มาดูที่อ่ารองเท้าแตะครับรองเท้าแตะมีสองรูปแบบแล้วก็จะมีรองเท้าสายไฮไลท์สุดเท่ของ RUOK ใส่นะครับผมนี่ครับผม เหลือสิบสามชั่วโมงครับผมโคตรคุ้มมากนะครับรหัสนี้เราจะมีชุด White Eagle นะผมสองชุดดำกับขาวนะผมชุดช้างเรามีชุด White Adventure ชุดอะไรวะ White Adventure ชาย เฮียทั้งเถอะไอชุดนี้ยังไม่เปิดผมเปิดเลยแล้วอุ้ย โอ้มีแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเพิ่มวันนะครับผมอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นโคเคนโคเคนเหลือสิบเจ็ดใบนะผมส่วนคิตตันเหลือยี่สิบเจ็ดใบเรามาดูที่หินแปลงร่างเหลือสิบใบไม่ต้องเติมเพิ่มนะหินแปลงร่างคือถ้าเติมอีกทีหนึ่งก็เป็นเติมซื้อการ์ดนะครับผมเราจะได้ของแรงแล้วก็จะมีโทเค็นแรงนะผมโทเค็นเหลือเหลือสองหมื่นสามารถนำไปแลกของในร้านค้าได้สบายเลยนะครับ อ่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ดูไปด้วยกันนะครับ ส่วนมาดูที่อาวุธดีกว่า อาวุธเลยดีกว่าไอ้ตัวผู้หญิงลืมลืมลืม รีบรีบรีบไป ส่วนตัวผู้หญิงชอบผมชอบตัวอ่า ตัวนี้แล้วกัน เออตัวนี้
I'm fast. I'm really
นี่ แมวนะครับผมเดี๋ยวแต่งตัวให้ดูแล้วกัน นี่ก็จะมีผมสีฟ้าทรงผมของตัวผู้หญิงนะครับผมเรามีทรงผมสาวพีดิบนะครับผมทรงผมอมวยสุดแรสุดเท่อันนี้ก็เป็นทรงผมแมวเหมียวครับแมวเหมียวอันนี้ไม่มีขายนะครับผมทรงผมทองทรงผมสั้นเรามีหมวกเอฟผมหมวกเอฟร้านค้านะครับผมมาดูที่แว่นตาครับแว่นตาจะเป็นแว่นตาอายุโอเคใส่นะครับผมผ้าปิดปากกันจมูกนะผมหน้ากากเท่ๆหมวกยีราฟเขาเขาแพะนะครับผมเรามีหน้ายิ้มหน้ากระต่ายนะครับ อ่าอันนี้ RUOK ใส่นะแบบนี่มีโหหมวก RUOK เข้ากันที่ไหนแล้วยังมีเสื้อครับมาดูที่เสื้อ เสื้อจะมีเสื้อใบ <coughs> เสื้อฟ้านะครับ มีเสื้ออ่า ไคโยนะครับผมเสื้อคอจีนนะครับผมเสื้อต่างๆนะครับนี่เสื้อแรงซีซั่นเก้าซีซั่นแปดนะครับผมอันนี้ซีซั่นสิบเอ็ด เสื้อซ่อนเกาะหมดนะครับเราจะมีเสื้อสายไฮไลท์เสื้อกัปตันนะครับผม อ่าเสื้อบอลมีสามรูปแบบนะผมโอ้โหใส่ใส่ยินหน้าล็อบบี้เท่ๆนะครับเสื้อบอลสามนี้แล้วมีเสื้อแรง เอส ห้า นะผมที่ขายไม่ได้ อันนี้จะเป็นเสื้อ โอ เจ็ด นะครับผม อ่าอันนี้ สวยทั้งนั้นเลยครับนี่อันนี้นี่ที่ขายไม่ได้มันเป็นเสื้อดำนะครับเสื้อดำใส่เท่ๆเลย นี่ส่วนมาดูมาดูทางกางเกงครับผมกางเกงก็จะมีกางเกง อ่ากางเกง ของสายไลท์ที่เขาชอบใส่นะครับผมจะเป็นกางเกงนี้เลยครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นกางเกงไอริสนะครับผมนี่กางเกง อันนี้ก็โอ้โหกางเกงนี้เท่มะ อ่านี่นี่ใส่อะไรนี่ นี่ของแท้เนี่ย <laughs> กางเกง RUOK นะครับผมเรามีกางเกงบอลเสื้อบอลต่างๆกางเกง แล้วกางเกงม่วงเรามีครับผมนี่ครับผมกางเกงเอ็นเจิลวิงกางเกงดีแท็กนั่นเองนะครับ อ่าใส่นี้ดีกว่าเท่เดี๋ยวแต่งตัวให้ดู รองเท้ามีรองเท้าใส่ไฮไลท์รองเท้าสีฟ้านะครับผมเรามีรองเท้าคริสต์มาสนะครับผมรองเท้าแตะรองเท้า อ่า รองเท้าฟุตบอลมีรองเท้าเคลลี่นะครับ อาจจะมีรองเท้าผ้าใบสมัยเก่าครับ นี่นี่เรามีรองเท้านี้ด้วยครับผมรองเท้าคนนิ่งนะครับผมรองเท้าใส่ไฮไลท์ชอบใส่ อ่าเดี๋ยวแต่งตัวให้ดูสักครู่ ไหนว่าเสื้อแรง นี่ใส่ถ้าใส่เสื้อแรงโคตรเข้ากันเลยดูโอ้โห อ่าประมาณนี้นะครับผมส่วนคู่หูจะมีคู่หูเป็นคิงคองครับผมเอ้ย เป็นกอริลลาหรือคิงคองวะเนี่ย อ่าแล้วก็จะมีนกอินทรีเวลเจ็ดเวลตันนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะมีสุนัขมีหมาป่ามีหมีแพนด้า <coughs> มาดูที่อาวุธกันนะครับผมอาวุธไม่ต้องถามนะครับผมอาวุธโคตรตึงนี่เปิดเสียงเวลายิงจะมีแสงครับผม เป็น เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ หนึ่ง ของ G นอตนะครับผมใส่เท่ๆยิงหัวแตกนะครับอัตราละอัตราสองนะครับผมมีสี่ สาม skin ส่วน เอ เค มีสอง skin นะครับผมอัตราหนึ่ง damage สอง ส่วนนี้ใส่อันนี้ดีกว่าอัตราสองนะครับผมมีสี่ skin ในของ เอ็ม สิบสี่ ส่วนสกาสกาเวลสองนะครับผมไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับเพราะว่าสกาเวลสองก็โหดอยู่แล้วนะครับผมมีแปด skin ครับส่วนกอซ่ากอซ่ามีสาม skin เอส เค เอส เอส เค เอส ก็มีสาม skin นะครับผมใส่นี้ด้วย นี่ส่วน เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม สองสี่เก้า ก็มี skin สอง skin นี้แล้วก็มีฟาร์มัสฟาร์มัสมี skin damage แล้วมี skin นั่นเดียวมีสี่ skin นะครับผม นี่มันย้ำสองโคตรเท่โคตรแรงประมาณนี้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะผมกระโดดยิงหัวแตกปั้งนะครับ แล้วมาดู M เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ก็จะมีจอกอสอง อันนี้ เอ เอ็น เก้าสี่ ก็มีอัตรายิงหนึ่งนะผมอันนี้ไม่มีขายนะครับผม skin นี้แล้วก็ skin นี้ก็ไม่มีขายนะผมเรามีไอ มีอาร์คนะผม skin นี้โคตรแพงนะครับผมใครใครได้รหัส ไอ ดี นี้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะอัตรายิงสองนะครับผมเติมไปพันเพชรแสนเพชรก็ไม่ได้นะครับผมเพราะไม่มีขายครับส่วนมาดูของปืน เอส เอ็ม จี นะ เอส เอ็ม จี มี ยู เอ็ม พี ห้า skin ครับผม เอ็ม พี ห้า มีสี่ skin นะครับผม วี เอส มีหนึ่ง skin เอ็ม พี สี่สิบ มีสอง skin นะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ สองเขียว damage สอง พี เก้าสิบมีสอง skin แม่นยำสองนะครับแม่นยำหนึ่งแม่นแม่นยำสองระยะหนึ่งนะครับผม อ่าอันนี้ทอมสันไม่มีขายนะครับผมทอมสันนี้โคตรแรงนะครับ ทอมสันปืนโคตรแน่นนะครับอันนี้นี่มาดูส่วนของลูกซองลูกซองลูกซองมีลูกซองสายฟ้าลูกซองยาวนะครับผมเรามีสเปซสเปซมีสี่ skin ลูกซองสายน้อยมีสี่ skin นะครับเรามีลูกซองควงนะครับลูกซองควงเป็นลูกซองไซตามะที่ไม่มีขายแล้วนะครับผมอันนี้ ในอนาคตน่าจะเป็นของแท้นะครับปืนนี้เพราะว่ามันไม่มีขายแล้วนะครับ เรามีลูกซองดีแท็กนะครับผม sniper มีคา skin เท่ๆสวยๆ อ่าแล้วมีปืนพกปืนพกมีปืนทองมี มี เอ็ม ห้าร้อย ทองมีปืน ฟื้นฟูพลังทองนะครับผมส่วนกระทะกระทะก็เป็นกระทะแตงโมมีห้าห้า skin นะครับผม มีดหัวตัดมีมีดหัวตัดมีเจ็ด skin แล้วมีไม้เบสบอลมีห้า skin นะครับ คาตานะมีสาม skin นะครับผมคาตานะสายฟ้าเรามีหมัดหมัดจริงจังนะครับผมนี่ได้แค่หมัดก็หมัดหมัดไปห้าร้อย ห้าร้อยบาทละนะส่วนปืนอีกประมาณ สามพัน แต่ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ขายแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนระเบิดก็จะเป็นระเบิดมือมีสิบห้า skin ระเบิดมือมีสิบห้านะครับผมเรามีไอวอลไอวอลมีหกครับผมมีมีไอวอลไอรอนแมนมีไอวอลกำแพงวิญญาณมีไอวอลฟิลลี่มีไอวอล ต่างๆนะครับผมห้า skin นะครับผม อ่ามาดูที่คอลเลกชันครับผมคอลเลกชันไม่ต้องถามครับผมท่าเต้นท่าเต้นนี้แหลนะครับผมนี่ท่าเต้นชัยชนะผมแล้วก็ตีลังกากระโดดไปทีแล้วก็ท่าเต้นฟุตบอลนะครับผมท่าเต้นฟุตบอลสุดแล้วสุดเท่ท่าเต้นหัวใจก็มี อันนี้ท่าเต้นนั่งบัลลังก์ท่าเต้นซอมบี้ท่าเต้น ต่างๆท่าเต้น นี่อันนี้ถ่ายรูปแท้ไปที กระเป๋าสะพายนะผมมีกระเป๋ากระต่ายสุเล่สุเล่กระเป๋ากระเป๋าสไตล์ กระเป๋าสไตล์เอ๊ะกระต่ายสีชมพู แล้วยูปีครับ นี่ครับ อืมลิ้นพันกัน นี่กระเป๋ามีแพนด้านะครับผม นี่ใส่ไฮไลท์นี่ต้องไม่ควรพลาดนะผมอายุเมื่อกี้ใส่ใส่มาหมดแล้วนะครับผมรับรองว่าโหดแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นกล่องเวลาเรายิงกล่องดวงใจนะครับผมยานพายานพาหนะก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วน Airboard Airboard ก็มีทั้งหมด เยอะนะครับประมาณ ถึงห้าสิบ skin ว่าถึงน่าจะถึงนะครับร่มชูชีพก็มีร่มทีมเอซุสแล้วก็มี ดี แท็ก แสดงว่าอันนี้เล่นนาน แล้วนะครับผมมีร่ม ดี แท็ก ด้วย พื้นหลังก็ประมาณพื้นหลังก็จะมีพื้นหลังแรงต่างๆนะครับผมพื้นหลังแดงพื้นหลังสีม่วงสีชมพูสีมันแววเรามีรูปต่างๆส่วนรูปรูปก็มีรูปซีซั่นเท่าไหร่ซีซั่นของคาโบกินะครับผม ส่วนตาก็จะมีตานี่ สายตา โชว์โกโก้นะครับโชว์อันดับนี่แรงแดงนะผมไม่ต้องเล่นเพิ่มนะผม อ่า
เข้าร่วมสม
นี่หมัดไฟเท่ๆนะผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อย่าลืมนะผมราคาหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมไอดี
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ของน้องเขาอยู่ ใต้ล่างคลิปนะครับผม โอเคครับผม ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ทาง Facebook นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ